สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับน้ำสมุนไพรตาเปรียวฟู้ดกันนะคะ มาดูกันเลย น้ำสมุนไพรตาเปรียวฟู้ดนะคะ จะมีห้ารสชาติด้วยกัน มาที่อันดับแรกกันเลยนะคะ น้ำมะตูมนะคะ อันนี้คือน้ำมะตูม ดูนะคะ อันนี้มีปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ มีอย.สีสันน่าทานมาก น้ำมะตูมนี้จะรสชาติแบบค่อนข้างที่จะหอมหวานนะคะ ชื่นใจนะคะ อ่า อันนี้คือรสชาติที่สองของเรา อันนี้คือน้ำใบเตยนะคะ ดูสีน้ำใบเตยนะคะ แบบใส รสชาติจะมีกลิ่นแบบหอมเย็นนะคะ อันนี้แบบ หอมละมุนอะแบบหวานละมุนนะคะ อันนี้รสชาติที่สามของเรานะคะ เป็นรสกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแบบสูตรเข้มข้น เข้มข้นมาก ดื่มแล้วดับกระหายนะคะ กระเจี๊ยบ ดูฉลาก ดูสี สีนี่เข้มข้นมากเลยนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ นี่รสชาติที่สี่ของเรา อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยนะคะ น้ำเก๊กฮวยนี่ก็จะ หวาน ดื่มแล้วแบบ แบบละมุนนะคะ แบบกลมกล่อมมากเลย มีอันนี้เปรียวฟู้ดของเรามีอย.นะคะ มีอย.เรียบร้อย ปริมาณสุทธิอยู่ที่หนึ่งลิตรนะคะ อยู่ที่หนึ่งลิตร รสสุดท้ายของเรา อันนี้คืออัญชันมะนาวค่ะ อัญชันมะนาวจะมีรสชาติที่แบบจี๊ดจ๊าด ดับกระหายได้แน่นอน ดูสีนะคะ ดูสี ดูแบรนด์นะคะ เปรียวฟู้ดนะคะ อันนี้รสชาติเข้มข้นมาก สำหรับเปรียวฟู้ดของเรานะคะ จะมีวางจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ หาซื้อหาลอง หาดื่มกันได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเปรียวฟู้ด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับน้ำสมุนไพรตาเปรียวฟู้ดกันนะคะ มาดูกันเลย น้ำสมุนไพรตาเปรียวฟู้ดนะคะ จะมีห้ารสชาติด้วยกัน มาที่อันดับแรกกันเลยนะคะ น้ำมะตูมนะคะ อันนี้คือน้ำมะตูม ดูนะคะ อันนี้มีปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ มีอย.สีสันน่าทานมาก น้ำมะตูมนี้จะรสชาติแบบค่อนข้างที่จะหอมหวานนะคะ ชื่นใจนะคะ อ่า อันนี้คือรสชาติที่สองของเรา อันนี้คือน้ำใบเตยนะคะ ดูสีน้ำใบเตยนะคะ แบบใส รสชาติจะมีกลิ่นแบบหอมเย็นนะคะ อันนี้แบบหอมละมุนอะแบบหวานละมุนนะคะ อันนี้รสชาติที่สามของเรานะคะ เป็นรสกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแบบสูตรเข้มข้น เข้มข้นมาก ดื่มแล้วดับกระหายนะคะ กระเจี๊ยบ ดูฉลาก ดูสี สีนี่เข้มข้นมากเลยนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ นี่รสชาติที่สี่ของเรา อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยนะคะ น้ำเก๊กฮวยนี่ก็จะหวาน ดื่มแล้วแบบแบบละมุนนะคะ แบบกลมกล่อมมากเลย มีอันนี้เปรียวฟู้ดของเรามีอย.นะคะ มีอย.เรียบร้อย ปริมาณสุทธิอยู่ที่หนึ่งลิตรนะคะ อยู่ที่หนึ่งลิตร รสสุดท้ายของเรา อันนี้คืออัญชันมะนาวค่ะ อัญชันมะนาวจะมีรสชาติที่แบบจี๊ดจ๊าด ดับกระหายได้แน่นอน ดูสีนะคะ ดูสี ดูแบรนด์นะคะ เปรียวฟู้ดนะคะ อันนี้รสชาติเข้มข้นมาก สำหรับเปรียวฟู้ดของเรานะคะจะมีวางจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ หาซื้อหาลองหาดื่มกันได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเปรียวฟู้ด